ภาพยืนยันชัดกันมารีอยู่ด้วยกันวันที่2แล้วค่ะ หลังจากเพจดังได้ออกมาแฉสาเหตุที่ทำให้คู่รักคู่หนึ่งมีปัญหา เพราะฝ่ายหญิงมีการจับผิดว่าฝ่ายชายไปคอมเมนต์สาวอื่น จนเกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างหนักค่ะ และยังมีเรื่องของครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้มฝ่ายหญิงเข้ามาเอี่ยวอีก อีกทั้งยังบอกว่าฝ่ายหญิงได้ออกมาเคลียร์ในส่วนของตัวเองแล้ว แต่ฝ่ายชายนั้นยังไม่ออกมาพูดอะไร งานนี้แฟนคลับก็พากันพุ่งเป้าไปที่คู่ของสาวมารีเบรินเนอร์และหนุ่มกันนภัทรนั่นเองค่ะ หลังก่อนหน้านี้สาวมารีได้ออกมายอมรับว่ารักมีปัญหากันจริง เกิดจากความไม่เข้าใจกัน และกำลังอยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างเคลียร์ใจกันว่าจะไปต่อได้หรือไม่ หลังจากที่ถูกโยงกระแสข่าวดังกล่าว จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล มารีได้ออกมาโพสต์เคลียร์แบบชัดๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยค่ะว่า ไม่มีมือที่3 ไม่มีผู้หญิงอีกคนค่ะ ทุกครั้งที่ได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่ของพี่กันก็รู้สึกอบอุ่นเสมอ เป็นครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวนี้มีแต่ความอบอุ่น พ่อกับแม่ทุกคนรักลูก ลูกทุกคนก็รักพ่อแม่ ไม่มีใครหวังร้ายต่อใคร คำวิจารณ์แรงๆที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มีผลดีต่อใคร อยากให้กำลังใจใครให้ได้ค่ะ แต่การทำให้คนใดคนหนึ่งนั้นหมดกำลังใจ ไม่ได้ช่วยสร้างกำลังใจให้อีกคนค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะ งานนี้หลังจากมีการออกมาเคลียร์หนุ่มกันนภัทรก็ได้ออกมายอมรับค่ะว่า เป็นเพราะว่าความไม่เข้าใจกันนั่นเอง จึงเลือกที่จะถอยออกมาคนละก้าวเพื่อทบทวนตัวเองท่ามกลางแรงเชียร์จากแฟนๆให้กลับมาคืนดีกันล่ะค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของสาวมารี พบว่าภาพคู่ของหนุ่มกันที่เคยหายไปก่อนหน้านั้น กลับมาแล้วแหละค่ะ เรียกได้ว่าฝ่ายหญิงน่าจะเป็นการกดซ่อนไว้ในช่วงที่รักมีปัญหากันซะมากกว่า งานนี้ชมรมคนรักกันมารีเฮหนักมาก แถมยังรอลุ้นว่าอยากเห็นรูปคู่ใหม่ๆของทั้งคู่อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนี้หนุ่มกันได้โพสต์ภาพใน IG Story เป็นภาพขาของคนสองคนกำลังนั่งเหยียดยาวในสนามแบดมินตันพร้อมกันกับแท็กหามารีเหมือนเป็นการบอกในๆว่าทั้งคู่กลับมาเจอและคืนดีกันแล้วนั่นเองค่ะ เรียกว่างานนี้คงเหลือแค่รอดูว่าเมื่อไหร่กันมารีจะกลับมาโชว์ความหวานให้เห็นกันผ่านทางโซเชียลอีกครั้งเท่านั้นเองสาวมารีก็ได้ทำการรีโพสต์ไปที่อินสตาแกรมของตัวเองด้วยล่ะค่ะ และหนุ่มกันก็ไปอัพสตอรี่ขณะกำลังตีกอล์ฟอยู่ในสนาม เช่นกันกับสาวมารีที่อัพสตอรี่เหมือนกันขณะตีกอล์ฟอยู่ในสนาม พร้อมกับแท็กชื่อหาหนุ่มกันนภัทรงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น กลับมารักกันดีแล้วเหมือนเดิมหรือยัง ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ยังไงก็ตามเชื่อว่าที่ทั้งหมดตอนนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้ทั้งคู่นั้นเข้าใจกันและสานต่อความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้อย่างสบายค่ะ